สวัสดีครับอยู่กับผมเจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมบล็อกฟูดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ช่วงตอนซื้อผลแล้วแจกให้คน หรือถ้าเจอของดีก็เอาไปเลย ตอนนี้ผมเผลอไปกดลงนะครับ แต่ผมก็จะไปทำฟาร์มให้ไวที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้งั้นรอไปสักหลายชั่วโมงนะครับเดี๋ยว เอา โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมได้ไปทำฟาร์มมาได้65,000เรียบร้อยแล้วนะครับฟาร์มนานมากนะผ่านโอ้โห ผ่านไปหลายชั่วโมงอยู่ครับ ก็นานอยู่นะการซื้อผล มางั้นเราจะมาเสี่ยงดวงกันเลยนะครับ ที่จริงผมได้พลังใหม่มันเป็นหมวกอะแต่ผมไม่ชอบอะมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วก็กระโดดเหยียบหัวหนึ่งครั้งนะแล้วก็กดสุ่มเลยนะครับ แมกมาฟูด อีกแล้วเหรอแมกมาฟูด โอ้แมกมาฟูด เจอประจำเลยแมกมาฟูดเนี่ย ผมขออนุญาตไปวิเคราะห์ก่อนนะถ้าเกิดใครอยากตามมาก็ตามมาแล้วกันนะแต่ ผมไม่สามารถลงได้ตอนนี้ถ้าเกิดผมกดออกปุ๊บไม่รู้ผลหายหรือเปล่า ผมมีส่วน1,000,000%นะต้องผลต้องหายแน่ ผม เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ผลบอมผมจะลองทดสอบว่าถ้าเกิดผมลองเอา ผลบอมเนี่ยแล้วลองกดออกดูที่มันจะหายหรือเปล่าผมว่าหายอ่ะขนาดตายยังหายอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ผลแมกมากันมันใช่หรือเปล่า เพื่อ 100% นะถ้าเกิดเราไม่ค้นหาเราจะไม่รู้ ซึ่งผมให้แต่ละคนไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่ง แมกมาถือว่าเป็นผลที่ดีนะครับลืมบอกไปเป็นผลที่ดี คือส่วนมากคนเขาบอกว่าใช้น้อยกันมากเพราะแบบมันไม่ค่อยแรงไม่ค่อยดีแต่ความจริงแล้วแรงมาก จะลองหาคนแถวๆนี้ดู เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวลองยกให้เขาดู หรือจะกินเข้าไปก็ได้นะแต่ผมเสียพลังเฟรมตัวเองอ่ะมัน ไม่รู้ว่าพลังนี้มันบินได้ไหมแล้วมันเป็นผลโลเกียด้วยหรือเปล่า งั้นเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปวิเคราะห์ชื่อมันดีกว่า ฟาร์มตั้งนานได้ผลแมกมาก็ดีนะผลแมกมา จริงด้วยแมกมา เลเวลความสามารถ อ๋อมันมีเลเวลด้วยเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค เลเวลความสามารถ อ๋อไม่ใช่ ผมว่ามันแมกมาน่าจะบินได้นะผมว่าแมกมาบินได้ มันมีนั่นอยู่อะ งั้นผมกินเลยแล้วกัน มันจะกินเลยโดยไม่นั่นอะ โอ้แต่สีสวยนะสีสวยมาก สีสวยมากเดี๋ยวผมจะกินเลยนะครับ เอ้าหล่นตกพื้นเฉย เอ๊ะหล่นตกพื้นเฉย เก็บใส่ของได้ไหมเนี่ย เอ๊ะเก็บของใส่ไม่ได้เอ้าแย่จัง กินแม่งเลย โอ้ โอ้พลังมากๆเฮ้ยมันบินได้ โอ้ลืมไปพลังนี้บินได้ ไหนพลังแรกคืออะไร บินได้นะบินได้ โอ้ ก่อนๆผมเคยได้มาก่อนนะผมเคยได้มาตั้งแต่2รอบแล้ว 2-3 รอบแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้ใครอยากได้ก็ไม่มีใครอยากได้เหมือนกันแต่แบบคือด้วยความที่ว่าแบบ มันคนละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันอ่ะมันก็เลยแบบไม่สามารถหากันได้ง่ายๆงั้นถ้าเกิดใครอยากเจอผมก็ไปเจอกันที่ป่า jungle นะครับป่า jungle งั้นก็สำหรับวันนี้นะผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย